เวลาที่คนเข้ามาดูเว็บไซต์ของคุณเป็นครั้งแรก คุณอาจจะอยากให้มันแสดงหน้าที่เรียบง่ายที่ไม่มีอะไรมากมายในนั้น ดังนั้นแทนที่ใช้ Layout ที่เป็นหน้าแรกของ Joomla คุณก็สามารถที่ให้มันแสดงหน้าอื่นได้ ในวิดีโอนี้ผมจะแสดงวิธีให้ดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกของไซต์ ผมก็อยากให้มันแสดงบทความแค่ตัวเดียว แทนที่จะเป็น 2 บทความแบบตอนนี้ ผมจะให้มันโชว์แค่บทความ Seasonal Specialties ตอนที่คนเข้ามาไซต์เราเป็นครั้งแรก เรากลับไปทำกันใน Back End ครับ ไปที่เมนูเลือก Main Menu คุณจะเห็นว่าเมนูในนี้ทั้งหมดจะลิงก์กับ Main Menu ตอนนี้หน้า Home ถูกตั้งเป็น Default หรือหน้าแรกที่คนเข้ามาชมเว็บไซต์ของเรา ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นหน้าอื่นได้ โดยเลือกและคลิกที่ปุ่ม Default ด้านบน ตอนนี้เราจะเปลี่ยนให้ Seasonal Specialties เป็นหน้า Default ผมก็เลือก Seasonal Specialties แล้วคลิก Default กลับไปที่ Front End แต่ตอนนี้แทนที่จะคลิกปุ่ม Refresh ผมก็ไปที่ Address Bar ด้านบน คลิกในนั้น แล้วกดปุ่ม Enter ในคีย์บอร์ด จะเห็นว่าหน้าแรกที่โหวตในไซต์ของ Joomla ก็คือ Seasonal Specialties ไม่ใช่หน้า Home แบบเมื่อก่อน ถ้าเราต้องการเราก็สามารถให้มันโชว์หน้า Seasonal Specialties เป็นหน้าแรกที่คนเข้ามาเห็นเวลาเข้าไซต์ของเรา แต่จริงๆแล้วเราอยากให้มันโชว์บทความ About John and Meredith และ About Fresh and Local ในหน้าแรก เราก็จะตั้งให้มันกลับไปเป็นหน้า Home เหมือนเดิม กลับไปที่ Back End เลือก Home แล้วคลิก Default กลับไปที่ Front End ไปที่ Address Bar กด Enter ตรงคีย์บอร์ด ตอนนี้หน้าแรกก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ คุณสามารถตั้งให้หน้าไหนในไซต์ของ Joomla โหลดเป็นหน้าแรก โดยการเปลี่ยนตัว Default ซึ่งมันก็สามารถทำให้คุณแสดงหน้าอื่น แทนที่จะใช้หน้า Home เป็นหน้าแรกอย่างเดียวได้